บัดนี้ แผนว่าเสือสรพิษหน่อย ยามมันต่อยหูที่เด็ดดอกเม นะเสียงมันแข็งก็คือเพชรนั้นค่าแพงพันล้าน นะโอ้ยน้อแม่รถตาดหวานแม่นตาลอ้อยขมนัวนัวแม่นเพียอ่อน เนื้อผ้าเพิ่นกะแม่นน้ำไตตอนกินบ่เมาเขียนบ่คองเสียงกองเร่ง ห้ามบ่ฟัง นะ จะเล่นพรอีกครั้งตามแบบอย่างคลองแดมนะ โยมแม่เอ้ยเพิ่มด้วยความสวัสดีมาแลกเจอรอกเข็นนา เจริญพรผู้รอท่าจุมสัทธรรมผู้ล้อมนางโยมแม่เอ๋ยในมีนี้โปรดงับปากห้ามงับดัง โอ้มีฟังตายจองดอกมาพี่ดอกเพื่อมองนางมาแล้วเด้อโยมแม่ มาแล้วเด้อโยมพ่อ มาแล้วเด้อ พี่น้องนักเทศน์จานสำรอง นะถ้าหลานมาก็เห็นเลยถ้าบ่มา บ่เห็น ซ้ำแน่ แม่นว่ากายสีดำกะบ่ดำคือหมอเหลือคือต่อกลางให้ ดำแต่ไก่บ่ดำใจดำรู้จักอาบน้ำบ่ดำเป ขี้ทานไฟ นะ ในมีนี้พวกโยมพ่อโยมแม่คิดอยากได้ก็หากได้ดอกสมดังใจบังเนี่ยได้เจ้าหัวหลานจานสำรองคนดังนักเทศยังคนโก บ่แม่นฝอยบ่แม่นโมงดังอีนีนาแม่ใหญ่ขันไปเทศงานใด ขันมีเครื่องเทศใด กับเพิ่นเร่งเครื่องให้ต้องดังแท้บ่แม่นฝอย นะดังของหลานนั้นกำมีซ้ำจอยบ่ดังแม่บ่ดังโต บ่ดังมองบ่ดังเอินเอินฟ้าดัง ดอก ล้าน นะ ความสำนานนำมาให้ถึงใจกะยมทานอาจนำความลำคาญถึงพี่พี่ก็ยอมได้พอเพียงลาดอกก่อนเอง นะแสงโลดเด้อกันขี่ลาย แต่ห้ามนายสำรองลาน อย่าจิ้มนานเด้อ มากสิลดลงพื้นนะความลืนวดตาสู่ฟังฟังโดยหูทั่ว ยุมแม่เอ้ยตกวันหัวเชิญเจ้าหัว บทอ่อนซ้อนเจ้าอย่าให้เสียดายก่อนตอนน้ำตาดอกแม่ นะหลานสำรองมาแล้วจางจานสำรองมาแล้วจ้าเชิญมาเบิ่งให้มันคักเด้อแม่เด้อไผรู้จักจังเคยเห็นผู้บ่เคยจำไว้ เนี่ยไผอยากจองกะจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่ น้อแม่น้อไผอยากจองเชิญจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่เด้อแม่เอ้ยนะจองจังไรก็จองไปแต่ห้ามจองไว้ทักขาสำรองนี่บ่แม่น โอ้ยรู้จักดีตลอดตัว ฟังนักเทศคนจน มาตามคำนิมนต์เจ้าภาพงานบ่ตัวตม นะหวังชื่นชมนำท่านเจ้าของงานเจ้าภาพแต่งมาเมื่อนี้เจ้าหัวรันทั้งสามน้ำนิทานคาลานมาเทโปรดญาติพี่น้องเอ้ กะยมเท่า ไอ้ดวนจองลา น้อย ยนอนนอน เอานอแม่มาบัดนี้เชิญฟังกันสดับเรื่องหมอเพื่องทนดอกกำหอ ขอเชิญแม่เชิญพ่อพวกญาติพี่น้องมาฟัง ไว้หินตรอง นางขอเชิญชนเป่าลองมาฟังเบิ่งคติธรรมนางย้ำคำสอนบททินดาพวกผู้คนวางทางนางมาบัดนี้ มานบเผยคำอ้างเปิดกาจ้างในคำกลอน นัวโยมแม่นัวโยมพ่อ พ่อแม่สอนว่าจดจำแต่ว่าทำตามด้วย สวยกันแล้วที่นี่ผู้ใดดีผู้ใดสัวขอกลัวตั้งแต่ต้นนั้นคน เท่าผู้นั่งฟัง นางพ่อแม่สอนว่ายับจังพ่อข่อยนายว่าจ่าลาย น้อแม่เอ้ยเท่าที่ตายมาคือเป็นมาสั่งสอนบ่ปีแล้ว อันว่าแนวคนเฒ่าเต้นขึ้นมาได้ แต่จม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อคือจังลูกนี่กี่ให้บ่เห็นหูดอกหีบของ นาง ยาบาลูกมักยอง กันวัดเก่งดอกเกินโต โลอยู่ตัวคุณโน แต่บ่ทำนกตามเจ้า อภัยเด้อโยมเฒ่าผู้มาฟัง อย่าเฝ้า ว่า น้อแม่น้อบทธิดาโพธิดีอย่าเฝ้าเว้ากันเพียงโต พ่อแม่ตน นาง เดี๋ยวบ่ดีโลกนี้ลูกมาแต่ต้นจนตลอดกกปลาย แม่เอ๋ยแม่ดีบ่ดีลูกนี่ลูกมาแต่ต้น จนตลอดดอกกกปลายดีบ่ดียกกับผมพ่อแม่เฉยเอาไว้ ใจบ่ใส่ยสอนคอยสูนขึ้นมา เดี๋ยวสอกเข้า น้อพ่อเอ้ยเท่าอายุตั้งแต่เท่ากันน้ำเบาเจ้าจังสอน นางเดี๋ยวนี้ข่อยบอกอ่อนอย่ามากี่ดอกไฟเผา พ่อเอ๋ยพ่อสมพ่อเอากาเสียเอาส่วนคุณลูกขอไว้เดี๋ยวนี้ไผกาคงกะพ่อหูคุณมิดามันดาจะมาเว้าดอกบอกจำ คำว่าคุณลูกรู้แล้วแต่เนาทองอีแม่มา นะ ประเดี๋ยวคอยสิเกิดบาง อย่าเบามากสาทายาย อาลูกชายคือตัวผมเก่ามาพอแล้ว เดี๋ยวสิตีกกแขวเรื่องบิดามารดานั่นเป็นคนเบามาก โยดีๆอย่ามาเบากันเลี้ยงข่อยเขาหาเลี้ยงกะบาบุญดอกแม่เอ้ยดอกพ่อเอ้ย นาง โยดีๆอย่ามาสั่งเลี้ยงเบาเพื่อนลูกเจ้าของเองเก่งใจเขาหน้าที่แม่พ่อแม่ยังมาคือบ้านนาง คนบ่ฟังอยู่ในนี้อย่าปากเป็นเบามากจะเคอทอพ่อแม่ข่อยเล่ารถเบาอยู่บ่เศร้าเด้อแม่เด้อ นะ ยื้อไว้เด้อแม่เด้อ อย่าสามารถเถียงโลกเถียงเต้ากันเบ้านะมันสุด อ้าวพอเป็นโลกเป็นเต้าก็เปิดในมังเมนเห็นเหลือยังคนฟัง อย่าสิเป็นดอกเคอนี่หยุดสาที่ทางไข่ไปมาโอ้ยก็บ่อยู่ มีแต่เว้าทางโคให้อยู่มือจังสีแล้วบ่ยอมให้เราก้อนพาย นางจังเบาสั่งบอกไปขั้นข่อยพูดให้เศร้าสา น้อแม่น้อน้อพ่อน้อทั้งเจ้าสองคนก็คือกันในเสียฟัง กันจาแล้ว โยมบ่ฟังอย่ากัดแขวอดเอาเด้ออย่าเฝ้าด่าแม่ เนี่ยว่าบ่ให้กัดแขวกับพากันเสียงตาดำหมดตัว สั่งเถอะตี สั่งโลด อ้าวน้อแม่ดาบิดามารดา ดามารดาจะเป่าให้ฟังคอย ว่าดังกันลา น้อยโย